ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ สังเกตว่าฉากหลังของผมนะครับ วันนี้ก็ จะมีเฮลิคอปเตอร์ Huey ให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็ มาบินส่งงานสำหรับตัว Bell สี่สิบเจ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนหางเป็นสายพาน นะครับ แล้วก็ใส่ตัว ฟินนอน เรียบร้อยแล้วนะครับ มีถังน้ำมันด้วย แล้วก็ติดไฟ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลำนี้เดี๋ยวจะบินรีวิวให้ดู แต่ว่าในส่วนของ Return Home เนี่ย อ่ายังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะฮะก็จะไม่ขอบินแล้วกันนะครับ เพราะว่าลำนี้ น้ำหนักก็เยอะขึ้นมานิดนึง นะครับ ก็แนะนำลูกค้านะครับ ถ้าเอาไปบินเนี่ยถ้าเกิดว่าจะ Return Home เนี่ย ต้อง Return Home ตั้งแต่ช่วงหนึ่งนาทีแรกเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเปิดรอบเยอะพอสมควร มันก็มีน้ำหนักที่เยอะขึ้นนะครับ แนะนำว่า ไม่ต้อง Return Home นะเอามาเอามาลงจอดเองดีกว่านะครับ เป็นอะไรที่แบบว่า ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตไปหมดกลางอากาศเหมือนอย่างที่คลิปที่ผ่านมาตัว เอ็กซ์ สาม นะที่ผมทำไปนะครับ มันก็ มันก็มีโอกาสที่จะ ตกพังเสียหายได้นะครับ เอามาลงมาจอดเองดีกว่า บินแค่เป็นเลขแปดอัตโนมัติ แล้วก็บังคับซ้ายขวาไปมานะครับ เดี๋ยวลำนี้จะส่งให้ลูกค้าในวันนี้ นะครับ เดี๋ยวจะบินทดสอบอีกทีเป็นเลขแปดให้ดูแบบสวยๆเลยนะครับสำหรับ Bell สี่สิบเจ็ดลำนี้ นะฮะแล้วก็ลำที่สอง นะครับ เป็นตัว Goblin นะครับ RAW สี่สองศูนย์ ลำนี้ก็เดี๋ยวผมไปปรับแต่งนิดนึง แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะบินรีวิวให้ดูนิ่งๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปปรับแต่งในเรื่องของการ รอบรอบรอบรู้สึกว่าจะเยอะไปนะครับ ผมตั้งไปเจ็ดสิบเดี๋ยวผมตั้งไปประมาณหก หกสิบห้าราวๆนี้ก็พอ นะครับ เพราะว่ามันจะแรงเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้สูญเสียพลังงานโดยใช่เหตุ เราไม่ต้องบินรอบแรงมากนะครับ Base สี่สองศูนย์ ก็เป็น base ที่ก่ออากาศพอสมควร นะครับ ตอนแรกนะผม calibrate ไปประมาณ สองสาม เที่ยวก็ไม่ได้นะครับ calibrate ก็หมุนไปหมุนมาอะไรอย่างนี้นะครับ หมุนมาหมุนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ได้ นะครับ ก็จะเต็มปุ๊บแล้วก็มาวิ่งใหม่เต็มปุ๊บแล้วก็วิ่งใหม่อยู่งี้ ผมก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย กล่องมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ากล่องเนี่ย ลูกค้าซื้อมามือสอง นะครับ มีตัว ปลั๊ก ต่อกันแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขารู้สึกว่าเขาจะ เขาจะตรงตูดอะตรงตูดกล่อง เอช วัน อะเขารู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาจะต่อไปเลยนะ นะครับ ต่อแบบว่าโดยโดยแบบว่าเอาเอาปืนกาวยิงหรือบัตรกีต่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้อันนี้เขาซื้อมามือสองผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตอนแรกผมก็คิดว่า โอ้กล่องคงน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อมาในราคามือสองประมาณ สองพัน นะครับ ซื้อมาราคานี้ผมก็โอ้ถูกมากๆเลยนะครับ ก็ผมก็เลยบอกกับลูกค้าว่า ต้องมาเสี่ยงดวงเอาละนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ยืนยันกับคนที่ขายมาว่า เออเขา เขาเขาบินได้แน่นอน นะครับ เช้านี้ผมก็เลยลองเสี่ยงนะครับ ลองเสี่ยงก็คือตกก็คือตกนะครับ เบสแตกก็คือแตกก็ว่ากันไป นะครับ กับลูกค้านะครับ เพราะว่าผมมีความเสี่ยงสรุปแล้วก็คือบินได้ปกตินะครับ บินได้ นะครับ ลองลอง test แล้วแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นคลิปสั้น ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ลำนี้ชุดไฟก็ถือว่า อ่าโอเคมากๆ แต่ว่าตัว speed เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ แล้วก็ มันจะมี soft start แค่นิดเดียวไม่เหมือนไม่เหมือนตัว Hobby Wing Hobby Wing นี่คือมันจะค่อยๆหมุน อันนี้มันแบบมันจะกระชากมานิดนึง แต่ก็พอได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราบินระวางไว้บนกอหญ้าเรียบๆนะครับ มันก็จะจิก พื้นดีกว่า หรือว่าเดี๋ยวผมจะเอาลูกยางที่ให้มาเนี่ยใส่ไปด้วยนะครับ จะได้จิกกับพื้น อ่ะเดี๋ยวไปบินตัว Bell สี่เจ็ดกันก่อนดีกว่านะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เออ นิดนึงลำนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน servo ยก pitch เป็นของ Align นะครับ แค่ตัวเดียวตัวหลัง ส่วน สอง ตัวหน้าก็จะเป็นของยี่ห้ออะไรอะไรก็ไม่รู้นะตัวสีเขียว รู้สึกว่าจะซื้อจากแอปแอปหนึ่งตัวละ หกร้อยกว่าบาทนะครับ ราคาถูกดี แต่ก็เหมือน เหมือนว่าเราก็ต้องมาเสี่ยงนะครับ ว่ามันจะ โอเคไหมนะครับ อ่ะ ไปบินเลยดีกว่าครับ Bell สี่เจ็ดก่อนเลย วิทยุนะครับก็จะใช้เป็นตัว Fly Sky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ แบตเตอรี่ก็ จะใส่ไว้ใต้ท้องแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เราก็วางไว้ตรงล็อกนี้พอดีนะครับ แล้วเราก็รัดให้แน่นๆ ลำนี้กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รัดให้แน่นๆ เปิดวิทยุนะครับ วิทยุก็จะมี normal return home นะครับ run ก็ตัวนี้ normal return home จี พี เอส เอ้ย normal จี พี เอส return home นะครับโทษที แล้วก็นี่ก็จะเป็นเลขแปด นะครับ เปิดวิทยุนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ลำที่เอ่อลำที่สาม นะครับลำที่สาม เดี๋ยวผมจะเปิดไฟซะหน่อย อ่าเปิดไฟแล้วนะครับ พอขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินแล้วหลังจากเซตตัวนะครับแล้วก็สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นระบบ จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวไปตั้งไกลๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะบินเป็นเลขแปดสวยๆให้ชมเลยนะครับ ลำนี้สวยงามมาก เอาไว้เป็นต้นแบบกับเพื่อนกับ เพื่อนๆนะครับที่ใครที่อยากจะมาทำแบบนี้เป็นหางสายพานก็ได้นะ ก็เอาแค่ช่วงหัวมาใส่นะครับ อ่าเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราบินได้เลยนะครับ แหกสติ๊กแบบนี้นะครับ ข้างเดียวก็ได้นะครับ สับตัวนี้เข้ามา ค่อยๆยกขึ้นนะครับ รอให้รอบได้ก่อนนะครับแล้วค่อยๆยกขึ้น ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ นิ่งมากๆเลยนะครับ นิ่งมากๆ เดี๋ยวบินเป็นเลขแปดนะครับ เพิ่มความสูงนิดนึง หมุนหางนะครับหมุนหาง นะครับหมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ ก็บิน ให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องบินตัว รอสี่สองศูนย์ให้บินอีกทีนะฮะ โอเค ลงจอดนะครับ ลงจอด ลงจอดเราก็ค่อยๆหย่อนคันเร่งลงนะครับ หย่อนคันเร่งลงเรื่อยจนกว่าขาตะกี้จะจะแตะติดพื้นนะครับ พอแตะพื้นแล้วนะครับ เราก็สับตัวนี้เข้ามานะครับ ก็จะดับเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ไปชมกับตัวรอสี่สองศูนย์กันบ้างนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูรอกันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้เป็น สองพันสองร้อย ใหม่ๆเลยนะครับ ลูกค้าก็จัดมาให้นะครับ เปิดวิทยุนะครับ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้ normal จี พี เอส return home นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น run แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวงกลมเลขแปดนะครับ เสียบแบตเตอรี่นะครับ แบตไอ้ตรงตรงทางใต้มันจะมีเป็นไอ้นี้ให้เสียบ รอให้เซ็ตตัวนะครับ เป็นไฟน้ำเงิน แล้วเราก็สับตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับ รอให้เป็นไฟสีเขียวค้างนะครับ ตอนนี้เราก็ฮอไปวางได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปแก้ไขเอาเอารอบลงหน่อยนึงนะครับ ต้องไปแก้ไขเอารอบลงหน่อย รอให้เป็นไฟเขียวนะครับ ตอนนี้ยังเป็นส้มกระพริบอยู่ อ่ะ ตอนนี้เป็นไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ สับตัวนี้เข้ามานะครับ นั่นมันจะ หางมันจะปัดนิดนึงนะครับ อ่า โอเคครับ นิ่งกริบเลยนะครับ หมุนหางนะครับหมุนหาง โยกไปทางซ้ายนะครับ ทางขวานะครับเพื่อทดสอบนะครับเดินหน้า หมุนหางนะครับ บินแบบเป็น จี พี เอส นี่มันดีเหมือนกันนะง่ายไปหมดเลยนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยใครบินไม่เป็นนะครับบินแบบนี้สบายๆนะครับ เนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะลองเป็นเลขแปดแล้วกัน ให้เป็นวงกลมก่อน ปึ๊บนะครับเป็นวงกลม บินเป็นวงกลมนะครับ อันนี้คือบินเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเป็นเลขแปด สับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอไปไกลๆก่อนนะฮะ ปึ๊บนะครับเป็นเลขแปดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะมีชนมีอะไรเราก็ต้องเคลียร์คำสั่งนะครับ ต้องระวังให้ดีบินที่แคบๆนะครับ ผมว่าไม่ได้แล้วล่ะ บินมาหาตัวผมอ่ะพอได้อยู่ นี่นะครับ พอได้อยู่ อยู่ในระยะที่โอเคนะครับ อันนี้บินเป็นเลขแปดอัตโนมัตินะครับ โอเคกล่องใช้งานได้ปกตินะครับ เคลียร์คำสั่งนะครับสับคืนไปให้หมดนะครับอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวเอามาลงจอดนะครับผมจะไม่ return home แล้วกัน return home ทำได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปลดรอบลงนิดนึงนะครับ บางทีมือใหม่อาจจะแบบว่ากลัว นะครับ กลัวรอบ ลงจอด นะครับ พอขาตะกี้แตะพื้นก็สับตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับ เสร็จสิ้นในเรื่องของการรีวิวบินส่งงานกับฮอลูกค้านะครับเดี๋ยวลดรอบก็โอเคแล้วนะครับ พอเวลาที่ฮอลูกค้าบินผ่าน บินรีวิวเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะครับ <laughs> คือถ้าเป็นช่างด้วยกันก็พอน่าจะดู พอน่าจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เวลาที่ เราทำฮอที่เป็นกล่อง เอช วัน เนี่ย บอกเลยนะครับว่า ตอนเวลาที่ฮอลอยขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าผิดพลาดเนี่ยก็คือไปเลยนะครับฮอเนี่ยมีความเสียหายแน่นอน เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยง นะครับ แต่นี้ ถ้าเป็นกล่อง เอช วัน น่ะถ้าเกิดว่าเบิกใหม่นะครับ ก็จะมีรับประกันให้นู่นนี่นั่นนะครับ นะครับ เพราะว่าของใหม่นะส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าลูกค้านะครับ ซื้อ กล่อง เอช วัน มาในราคามือสอง อันนี้มันจะ มันจะมันจะคือมันจะยากนะครับ ที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่ากล่องมันเอ๋อไหมมันผิดปกติหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับตัวรอ กอบบินสี่สองศูนย์ลำนี้ก็บินได้ปกตินะครับ บินเป็นวงกลมเลขแปด ได้หมดทุกอย่างเดี๋ยวจะลดรอบลงนิดนึงเพื่อที่จะให้ดูไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ อันนี้ตอนเวลาสตาร์ทเลยมันจะดูน่ากลัวมาก นะฮะ แล้วก็ส่วนตัว Bell สี่เจ็ดนะครับลำนี้เดี๋ยวจะจัดส่งให้ในวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ ก็บินได้เป็นที่เรียบร้อยหางเปลี่ยนเป็นสายพานนะครับ แล้วก็มีตัว อี ซี หนึ่งสามห้า เดี๋ยววันนี้จะ ทำให้ เสร็จ แต่ก็จะเผื่อระยะเวลาไปประมาณไม่เกินวันพุธนะครับ ก็คิดว่าน่าจะต้องเสร็จแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ เดี๋ยวจะรีบจัดการให้นะครับ แต่ก็จะทำให้ดีๆนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็ฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้ว ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่ง กด เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เข้ามาดูแล้วใครอยากได้ฮอมือสองนะครับ ก็ทักมาที่เบอร์โทรทางด้านบนของผมนะครับ มันจะมีเบอร์โทรอยู่นะครับ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ